俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server หกสองหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่ แปดสิบเจ็ด แล้วนะครับ แล้วก็กิจกรรมศึก Snowman นี้ค่อนข้างที่จะดุเดือดนะครับ อ่าเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่าดุเดือดยังไง อ่าตอนนี้เรามาอัปเดตพลังก่อนแล้วเราก็จะมาเปิด อ่าเศษสีทองนะครับ แล้วก็อ่าชิ้นส่วนแปลงร่างสีแดงนะฮะ โอเค เรามาอัปเดตพลังก่อนครับว่าเราพลังเท่าไหร่ ตอนนี้อันดับพลังที่ หกสิบ ครับ เก้าล้านสามแสนเก้าหมื่น ครับผม อ่าผ่านด่านอยู่ที่ ยี่สิบ ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ครับ แล้วกิลอยู่อันดับ สาม ครับผม อ่าวันนี้ยังไม่ได้ลง real time นะฮะ ลาบลองอยู่อันดับ หกสิบสาม เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ตีครับ แล้วก็โดน real time ก็แต้มเดิมครับ หนึ่งพันสามสิบแปด ครับผม ปั๊บ เปิดมาไม่ได้เลยดีๆเลย โอเค ก่อนที่เราจะไปพูดคุยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับศึก Snowman นะฮะ เรามาเปิดอันนี้ก่อนดีกว่า เอ่อ เรามาเปิดเศษ เศษ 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 อ่า อันนี้ก่อนดีกว่า เราจะได้อะไร เรามาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ไป ได้หมวกลำลองนะฮะ ลำลอง เอช พี ป้องกันครับ ไม่ดีครับ อ่า จบไป ตัดปัดตกไปเลยฮะ ตอนนี้เราก็จะมาดูชิ้นส่วนแปลงร่างสีแดงนะครับเพื่อนๆ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป ได้ อ่า แบบพลังไฟนะครับ โอ้โห ของดี ได้แบบพลังไฟนะครับ พลังไฟ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังไฟใช้กับอันไหนบ้างนะฮะ นี่ฮะ พลังไฟ สายฟ้ามือปืนมายากลนะครับ พอดีเลย เราจะไปไปพัฒนาของโจมตีนะครับ เพราะว่าเราจะปั้น จี โฟร์ แล้วตอนนี้ แต่ประเด็นคือ เมื่อกี้เราอ่านว่าอะไรบ้างนะ <laughs> เอ่อ สายฟ้า มือปืน มายากลใช่ไหมครับเพื่อนๆ มีอะไรแหลมๆบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เอ้ย สายฟ้า โอ้โห ความ เอช พี ความเร็ว <laughs> ไม่เอา อย่าได้โจมตี โอ้โห มือปืนก็ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์อีก โอ้แย่แล้วเพื่อนๆ โอ้แย่แล้ว โอ้ย ไม่มีอะไรดีๆเลย มีแต่ เอช พี อ่ะ โอ้โห เสียดายมาก ไม่เอาครับ ไม่เอา เราต้องการ เอ่อ โจมตีนะครับ เพราะว่าผมจะเริ่มมาปั้น จี โฟร์ จริงจังแล้ว เพราะว่า จี โฟร์ มันนั้นเป็นตัว damage ตัวเดียวนะตอนนี้นะครับ กว่าจะมีตัว damage เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็คือ เอ่อ ราชาทะเลนะฮะ ซึ่งเดือนเมษา สิ้นเดือนนี้นะฮะ กว่ามันจะเข้า แล้วกว่าเราจะปั้น เราก็เลยต้องปั้นตัวนี้ให้สุดไว้ก่อนนะฮะ เพื่อที่จะทำ damage สองชั้นนะฮะ เผาปึ้ม ระเบิดปั้ม ต่อยอีกตุ้ม หายอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เอ่อ เรามาดูอันนี้ก่อน มือปืน ป้องกัน ป้องกัน สวย มีอะไรดีๆไหม ไม่มี แล้วก็มาดูสายฟ้านะครับ เอามายากลก่อนแล้วกัน นี่นี่มายากลได้เพื่อน โอ้อัตรา damage พอดีเลย โอเค ขออนุญาตเปลี่ยนกับป่าเถื่อนเลยแล้วกัน ขออนุญาตรีเลย รีเลยดีไหม เพชรเรายิ่งน้อยอยู่ ไม่เป็นไรครับ ยอมเสี่ยง เราทำการทะยานขึ้น บวกเก้าสิบครับ ต่อด้วยอัพดาว สามดาว หรือจะสี่เลย ตีบทนี้ก่อนเดี๋ยว ไม่พอ โอ้โห ตายแล้ว อะไรก็ไม่พอสักอย่าง อืม ไปท้าสู้ราชาก็ อืม คิดว่าไม่น่าจะออกกับเพื่อนๆ ทำไงดีว่า ไอเราก็ลงทุกวันด้วย แปดสิบสามเหรอ ไปหาแลกจากไหนได้บ้าง อันนี้ แลกไม่ได้สักอัน แลกตัวมั่วเปิดเลยดีไหมเพื่อนๆ อันนี้ อันนี้ไม่น่ามีนะ อันนี้ไม่มี ไม่ต้องดูหรอก อันนี้ล่ะ ไม่มีนะ และไหนอีก ไม่มีแล้วเพื่อนๆ โอเคฮะ เราก็ยังปั้นไม่ได้นะครับ เพราะว่าของเรามันไม่มีนะฮะ ของไม่พอ แล้วก็ตั๋วดำเราเหลืออีกสามใบนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะทัน พรุ่งนี้น่าจะซื้อหมด โอเค เรามาดูศึกสโนว์แมนกันครับ ซึ่งเอ่อเป็นกิลอันดับหนึ่งกับอันดับ อันดับหนึ่งถึงหนึ่งอันดับหนึ่งถึงสามนะฮะ ที่สู้กันอย่างดุเดือดนะ เขาจะสลับไปสลับมาตอนแรกนะ แต่ตอนนี้คือแบบคะแนนนิ่งแล้ว เพราะว่า <laughs> โจนเวกเขา เขาไปถึงห้าหมื่นแล้ว ตอนนี้คือถึงห้าหมื่นแล้ว เขาน่าจะช่วยกันทำไม่ก็หัวกิวหรือว่าเพื่อนๆเขาก็ทำคนเดียวนะฮะ แต่ส่วนของผมนั้น ผมได้ทำไว้ที่ เจ็ดพัน เจ็ดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า แต้มนะครับ แต้มความดีทั้งหมดที่ผมทำไว้นะฮะ ซึ่งตอนนี้มันใกล้จะหมดเวลาแล้ว อยู่ที่อันดับ สี่สิบห้า ก็คง อ่า จะได้เป็นไอ้ตัวนี้ฮะ นี่ แปดร้อยแปดสิบแปดเพชรครับ เพราะว่าทางกิลนั้นไม่ค่อย active กันสักเท่าไหร่ฮะ ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าเรามาอยู่กิลเขาเอง แล้วเราประมูลก็ผมจะไม่รอประมูลนะ เพราะว่าประมูลโลกนั้นมันมีขายไม่กี่อย่างเอง มีตัวม่วง อ่า มี อ่า อะไร มีตัวม่วง มีชิ้นส่วน เอ่อ ซอมบี้แมน สีแดง ชิ้นส่วนซอมบี้แมน ยู อาร์ แล้วก็อะไรอีกต่างๆนิดนึง มันมีไม่เยอะเพื่อนๆ แล้วก็ไอตัวหน้า อ่า วิจัยนะฮะ พวกวิจัย พวกไอเด็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็มีแค่นี้แล้วกัน ก็ขอ เอ่อ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะเพื่อนๆ ก็มาอัปเดตพลังให้ดูเฉยๆนะฮะ แล้วก็มาจะมาทำชิ้นส่วน ชิ้นส่วนอุปกรณ์สีแดง แต่ก็ <laughs> อุป อุปกรณ์ไม่พอครับเพื่อนๆ มีไหมเนี่ย ไม่มี ไม่มีเลย เปิดออกมาก็เกลือ โอ้โห ได้ของดีอยู่นะ ถือว่าผมได้ของดีอยู่นะ เพราะว่า เอ่อ มัน มันบอกว่า ตัวนี้ ทีบวก แล้วก็เข้าตรงนี้นะฮะ damage ทั้งหมดที่ตัวเองได้รับ สองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเป็น speed แก่ตนเองนะฮะ ก็คือว่าสายความเร็วเนี่ย น่าจะเหมาะกับพลังไฟนะฮะ คิดว่า คิดว่านะ ผมคิดว่านะ เพราะว่าเห็น เอ่อ ทางพวก top serv เขาก็ใส่กันนะฮะ ขาดอีก สิบสาม มันเองไปหาจากไหนได้บ้างเนี่ย อันนี้ก็รับมาหมดแล้วด้วย เออ อันนี้ก็ไม่ต้องไปหวังแล้วครับ อันดับรางวัล <laughs> ซื้อรอบ ซื้อรอบ โอ้โห มันก็ไม่ได้เพื่อนๆ ต้องเก็บเพชรไว้ซื้ออ่ะ โอเค เดี๋ยวยังไง อ่า ถ้ามันอัพได้เดี๋ยวผมจะมาอัพให้ดูนะเพื่อนๆ เออ วันนี้ก็ ก็ถ้ามีคำพูดหยาบคายอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดนู่นกดนี่กดนั่นให้ผมด้วยนะฮะ วันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย